ด้วยนะครับเดินทางมาเป็นเกียรติกับกองเชิญยิ้ม นี่คืออีกคณะหนึ่งครับจากผลงานทางด้านทีมงานการแสดง โดยการนำของคุณพงษ์เจริญชัย นี่คือหนึ่งในรางวัลของทางด้านการแสดงที่พัฒนารูปแบบ โดยเรียกว่าหน้าผมนั้นสุดยอด ขอบคุณพี่ตุ้มกัลยาครับขอบคุณต้อมท่าพระและทีมงานทางคุณนักเสน่ห์ครับดำเนินรายการ นี่นะครับก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์และเป็นกันเองครับทางด้านเวลาด้วย ขอบคุณครับผม ขออภัยอย่างยิ่งเลยทุกครั้งที่มีงานต้อง เป็นตัวช่วยผมตลอดเลยเพราะว่าทำงานที่เขียนต้องมีทางด้าน ทีมชาตินะครับเพราะว่าคุณบอลเจ็บด้วยและเทพด้วยนะครับ ขอบคุณทางด้านกองยาว เดี๋ยวรอฉายต้องจุดนะครับให้ขบวนเขาไหลก่อนแล้วเดี๋ยวเต็มที่ขอบคุณ ทีหน้าให้สองพอได้เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ นะครับเราทีมงานครับขอบคุณพี่อาสาครับช่วยกันถือสัพพทนแล้วยืนรอเลย นะครับด้านใน นะครับ เราจะดูนะครับทางด้านขบวน ขออนุญาตขบวนเปลี่ยนไปได้ไหมครับ สิงโตมานี่ครับ เต็มเลยใช่ไหมเปลี่ยนไปครับเดี๋ยวให้เจ๊หมวยครับขยับมานะครับตอนนี้ขบวนนี้ไล่มากราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับกราบขอบคุณครับช่างภาพนักข่าวทุกท่านเลย นะครับนะครับความอนุเคราะห์นะครับ ทางด้านเครื่องหัตถบริขาร สัพพทนนะครับ เดี๋ยวนะครับ
นี่มาครบกันแล้วฮะ
ขออนุญาตสิงโตเปลี่ยนไปได้ไหมครับสิงโตด้านหน้าอีกครับ ขออนุญาตครับขอความอนุเคราะห์ ขอความอนุเคราะห์นะครับเดินหน้านิดนึงครับกราบแทบเท้าตอนนี้ เครื่องอ่ะ เครื่องด่วนให้ออกมาก่อนครับ นะฮะ สัพพทนอย่าเพิ่งครับหลบไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไล่นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ช่วงไหนช่วงไหนจะได้สวยงาม เครื่องหัตถบริขารเต็ม นะครับ ทีมงานคณะตัว ถูกต้องครับตามเลยครับตาม โอ ซี เลยครับ นะครับเปลี่ยนไปสักนิดนึงครับเพราะว่าด้านนี้เรายังจัดขบวน นะครับ นะครับไล่ออกมาครับขอบคุณพี่ต้นมกรยาขอบคุณ นะครับน้องดวงด้วยเดี๋ยวไล่ออกมา